สวัสดีครับ เราอยู่กันที่สำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่เรืองอภัสโรนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ข้างบนเขาเนาะก็ จะพูดถึงพญานาคครับ พญานาค พญานาคแล้วก็ครุฑถามว่า นะครับพญานาคสีเขียว ถามว่าพญานาคกับ ไม่ใช่กับครุฑสิพญานาคกับยักษ์นะครับ ท้าววิรูปักษ์หรือว่าท้าวอะไรก็แล้วแต่ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็หน้าที่ของแต่ละ คนนะครับ แต่ละบทบาทในพระพุทธศาสนาคืออะไรอย่างพญานาคเห็นไหมครับ จะอยู่ตามบันได แล้วถ้าถ้าเห็นพวกยักษ์นะครับ ยักษ์วัดโพยักษ์วัดแจ้งเห็นไหมครับ ว่าเขาทำหน้าที่อะไร เขายืนถือกระบองอยู่หน้าประตูวัดนะครับ อย่างพญานาคเห็นไหมครับ จะสังเกตจะอยู่บันไดอยู่ก่อนเข้าโบสถ์เข้าศาลานะครับ ก็หน้าหน้าที่ของยักษ์คืออะไร หน้าที่ของพญานาคคืออะไรก็ลองดูนะครับ แล้วก็ ถ้าตามคติความเชื่อของพุทธนะครับ เห็นไหมครับ ตามบันไดบันไดพญานาคนะครับ จะขึ้นไปเพื่อไปกราบพระพุทธรูปที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็ ยักษ์ยักษ์ก็จะอยู่รอบนอกนะครับ ยักษ์ก็จะคอยอยู่ตามซุ้มประตูนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของยักษ์และของพญานาคครับ ในบริบทของพระพุทธศาสนา มันก็มีบอกอยู่ ถ้าเราสังเกตตามวัดวาอารามนะครับ และจุดที่สูงสุดก็คือพระพุทธรูปนั่นเองนะครับ และการกราบพระพุทธรูปก็คือกราบ กราบสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ กราบในคุณงามความดี พระคุณของพระพุทธเจ้านะครับ ที่ ค้นพบพระธรรมแล้วเอาพระธรรมมาสั่งสอนพวกเรานะครับ ถ่ายทอดพวกเรา ถ่ายทอดพระธรรมนี้ให้พระสงฆ์ให้พระอริยสงฆ์ปฏิบัติบรรลุธรรมนะครับ และพระอริยสงฆ์เหล่านี้ก็มาถ่ายทอด ธรรมะ ซึ่งเป็นของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบพบเจอมา แล้วก็ นำมาถ่ายทอดมาถึงพวกเรานะครับ ไม่ได้กราบไหว้ วิงวอนเพื่ออะไรนะครับ ก็ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือให้ทำความดีนะครับละเว้นความชั่ว หลุดพ้นนะครับ สำหรับการกราบไหว้ กราบไหว้พญานาค หรือว่ากราบไหว้ ยักษ์เองก็ตามนะครับ ต้องต้องดูว่า กราบไหว้อะไร ถ้ากราบไหว้พญานาคเพื่อ ว่าครั้งหนึ่งเขา เคยมีบุญคุณกับพวกเราโดยที่ เขา เป็น เขาเรียกว่าอะไร แผ่แม่เบี้ยเหรอ เขาแผ่แม่เบี้ย เขาแผ่ป้องกันแดดกันฝนให้พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเรากราบไหว้ สรรเสริญในคุณงามความดีของเขาที่เขาเสียสละตนนะครับ ปกป้องดูแลพระพุทธเจ้า อย่างยักษ์ก็เช่นกันนะครับ ปกป้องบริเวณวัดอย่างเงี้ยเราก็ควรสรรเสริญ ความดีงามของเขาที่เขาทำหน้าที่นะครับ ส่วนการกอบว่ากราบไหว้บูชาบวงสรวงบูชานี้ ควรหรือไม่ควรก็แล้วแต่นะครับ และ อย่างพญานาค พญานาคที่เป็นวรรณกษัตริย์นะครับเขาก็มีหน้าที่ของเขาอยู่ กษัตริย์พญานาคก็ต้องดูแลเหล่าพญานาคนะครับ เอ่อแม้แต่พญานาคธรรมดาเองจะไปเข้าพบกษัตริย์ ราชาของพญานาคยังลำบากเลยแล้วเราซึ่งเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยอยู่ต่างภพกัน จะไปเข้าไปพบพูดคุยช่วย เรียกร้องให้ท่านมาช่วยเหลือท่านจะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแม้แต่พญานาคเองก็ยัง ยัง พบยากเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเราอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับการไปขอพบผู้ว่า ยากหรือง่ายครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูเอาละกันวันนี้เราลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ